นี่ฉันอุตส่าห์พูดดีๆกับเธอแล้วนะ แต่เธอก็ยังไม่ฟังฉัน อยากแต่งงานมากเลยใช่ไหม ถามว่าอยากแต่งงานมากแล้วใช่ไหม
คุณเล็ก คุณเล็กทำอะไร
ได้
คุณเล็กปล่อยแพ้วเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าอยากแต่งงานมากนะ
ทำไมทำแบบนี้
ฟังฉันไว้ วันแต่งงานของเธอ มันจะต้อง มีคนตาย
คุณเล็ก ทำไมคุณเล็กพูดแบบนี้ล่ะคะ ไม่คิดจริงใจ กันบ้าง เห็นฉันเป็นนางบำรา ลาแล้วผู้ชาย ยังเธอ ไม่ขอ เสนอ รักให้
จะว่าอย่างไร ไม่สน
โอ้เดี๋ยวนะคะ
เพราะเธอคือคนของฉัน
แพรไม่ใช่คนของคุณ
ไม่มีทางตัดขาดกัน
แพรอยู่กับแพรได้แล้ว
ขอ พูดสั้นๆ ฟังไว้ ถ้าเธอยังกล้า มาตะแบง
คุณเล็ก
วันที่เธอแต่ง มีตาย
คุณเล็กพูดจบ แล้วเดินจากไป สร้างความเสียใจกับแพรวพราว
ขอให้สิ่งที่คุณเล็กพูด ขอให้เกิดเรื่องอะไรขึ้นเลย อย่าทำอะไรบ้าๆ